เออ อันนี้น่าดูตรงนี้แหละ
จะว่าสยองไหมมันมันก็ไม่เชิงนะ
ดูแล้วนึกถึงสไปเดอร์แมนยุคเก่าๆอ่ะ
มีความเป็นหนังแบบยุคโทนแบบสองพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแตกจักรวาลของสไปเดอร์แมนออกมาแล้ว
ใช่
อ่า
อ่า Laalope Reaction วันนี้เราอยู่กับ Madame Web จะเป็นยังไงไปดูกัน
เพี้ยนนะ
Hey, come on. Get your stuff. Let's go.
โอ้
Let's try that again.
อ่า นี่แหละเขาล่ะ
อะไรวนลูปเหรอ
A week ago, I spent my life racing against time,
I'm gonna help you out today, okay?
Trying to save people who were running out of it. Until one moment changed everything.
Come on! Welcome back to the land of the living.
I don't understand what's happening.
I've been having visions.
I knew he was gonna die.
I think I'm seeing the future.
New York City's a whole new level of crazy these days.
What do you want from me? What do you want?
New York City's a whole new level of crazy these days.
This is an emergency. Get off the train. That man's trying to kill you.
What? Who are you? What is going on?
I can see the future.
Oh, what the hell? She didn't see that coming.
That's not how it works.
I've seen that man before.
So who is he?
Ezekiel Sims. He was in the Amazon with my mom when she was researching spiders right before she died.
Wait, I recognize you. You live in my building.
You're the paramedic.
Yeah, you almost ran me over.
You don't think this is weird? How we're all connected?
It's honestly like the least weird thing that's happened all day.
What do you want from me?
I have no idea what those girls have come.
Why don't you run from me?
I think he can see into the future.
What are you wondering?
He's trying to change what happens. Julia, get down!
Why aren't you scared of me? Why do you care for me?
Your future was almost so different.
Where do we go?
If you want to live, you have to trust me.
Get ready. Now!
อืม
You're showing off.
อ่ารวมพลังหญิง
Maybe a little.
อ่ารวมพลังเพื่อนหญิงป่ะเออ
สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
อ่ะ
อ่า
น่าดูนะเอาจริงๆแบบว่าแบบโทนภาพแบบออกแนวแบบว่า thriller หน่อยป่ะระทึกระทึกขวัญแล้วแบบ
ใช่ใช่
มีความจะว่าสยองไหมมันมันก็ไม่เชิงนะเออมัน
ไม่ไม่ไม่เชิงพี่
โทนมันหม่นหม่น
เออมันแบบไม่ได้แบบสดใสไม่ได้แบบว่าแบบเออเหมือนทั่วไปซูเปอร์ฮีโร่อันนี้ซูเปอร์ฮีโร่ป่ะ
เออ
เป็นซูเปอร์ฮีโร่พี่ใช่เป็นหนังนะซูเปอร์ฮีโร่
เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหม
ดูแล้วนึกถึงสไปเดอร์แมนยุคเก่าๆอ่ะ
อื
อ่าใช่เออถ้าถ้าสำหรับผมอะผมนึกถึงยุคโทบี้
ม
เออยุคโทบี้
อืมอืมอืม
เออยุคโทบี้
อ่ะเออใช่
อืม
มีความเป็นหนังแบบยุคโทนแบบสองพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืมอืม
เอ่อกลิ่นอายแบบนั้นแล้วก็
อืม
เอาจริงคือมันน่าสนใจที่ว่าตัว Madame Web อะถ้าใน comic อะมันมีบทบาทน้อยมากเลยนะ
อ่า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 
เออ
ใช่ซึ่งมันเป็นแค่หญิงแก่เออในใน
อ่า
comic อะแต่ว่าแบบรอบเนี้ยคือเขาหยิบเอาตัวละครที่มีบทน้อยที่สุดอะมานำเสนอ
อ่าฮะ
อ่
อืม
แล้วเอาเป็นตัวหลักด้วยซึ่งแบบอันเนี้ยมันน่าสนใจว่าเขาจะนำเสนอไปเป็นเรื่องราวแบบไหน
า
อืม
เอออันเนี้ยน่าดูตรงนี้แหละ
อืม อ่า
อืมเขาน่าจะบิดปะเหมือนกับว่าที่บอกว่าเป็นผู้หญิงแก่
อ่า
อืมอืม
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือแบบมีแบบหลายคน
ใช่พี่
อ่า
เหมือนเหมือนสร้างมาให้เป็นตัวใหม่แบบ
ฮะ
ใช่ใช่
ใหม่ขึ้นมาเลยปะ
อืม
ใช
เออแต่
อืม
่
คือพลังจริงๆของเขาคืออะไรวะพี่
เออคืออะไรอ่ะ
คือการมองเห็นอนาคตนั่นแหละกับอย่างที่เราเห็นนั่นแหละเขาจะมี
ดูแลแอบงง
อืม
นิมิตอ่านั่นคือความสามารถของเขา
แต่เขาไม่ได้มีพลังอะไรปล่อยออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ Madame Web คือตัวที่ไม่มีไม่ไม่มีพลังพี่ใช่ไม่มี
อ๋อ อ๋
แต่เห็น
ความสามารถ
อ
มีใส่ชุดใส่อะไรนี่แบบเออ
อ๋อไอไอที่ใส่ชุดอะพี่มันมันคือเหมือนเรื่องเนี้ยจะเป็นการเหมือนแตกจักรวาลของสไปเดอร์แมนออกมาแล้ว
อือฮึ อ่
อ่า
อ่าซึ่งที่เราเห็นก็คือที่ชัดๆเลยนะสไปเดอร์วูแมน
า อ่าฮะ
อ่าคนนี้นำแสดงโดยซิดนีย์สวิตนีย์
อ่
อื
อ่า
า
ม
คนนี้แหละก็คือสไปเดอร์แมนเป็นหนึ่งในตัวสำคัญเหมือนกันในจักรวาลของเขาซึ่งใน
อือฮึ
comic อ่ะมันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นเป็นร่าง host ที่ได้รับความสามารถต่อมาจาก Madame Web ด้วยนะ
อ่
อ
ในในบางตอนแต่
ื
า
ว่าอันนี้คือเรายังไม่รู้ว่าในเรื่องจริงแล้วว่าเขาจะเล่นออกมาในแบบไหน
มอ่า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 
อ่าจักรวาลหนังก็อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ใช่อันนี้ก็ถือว่ามันตกใจมันมันเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับที่ดาโกต้าจอห์นสันเขากลับมาเล่นกลับมาเข้าสู่วงการหนัง
อื ม
mass นะ
อืม
อ่า
เพราะว่าปกติคือ
อืม
<laughs> อ่า
เขาหายไปนานมากกับภาพยนตร์ mass อะไรแบบเนี้ยตั้งแต่เป็นพิเชษนู่นมั้ง
อือฮึ อือ
อืม
ใช่ไหม
ฮึ
ใช่เพราะเขาหายไปเล่นพวกหนังนอกกระแสอะไรอย่างนี้
เออ อ่า
นี่คือการกลับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
comeback แล้ว
ใช่จริง
อืม
แล้วเรื่องของแอคชั่นเป็นไง
แอคชั่นก็โอ้โหมาตรฐานดีพอมี
อืม
<laughs>
แบบระเบิดตูมตามแบบเออมันก็มันก็น่าดูแหละ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันมีฉากหนึ่ง <laughs> นึกถึงไอ้เรื่องของไทยสมัยก่อนอะไรวะมนุษย์เหล็กไหล
อย่าบอกนะ <laughs>
<laughs> ไอตัวร้ายปะเนี่ย
<laughs> มันมีฉากมันเหมือนมากแล้วตัวร้ายคือคล้ายๆอ่ะเออ
เออ <laughs> มนุษย์เหล็กไหล
ก็คือเออใช่
โอ้
เออเนี่ยแบบโอ้ยตัวร้ายนี่แบบ
พูดจะเสียเลย
ไม่เสียไม่เสียของเราก็ดี
เออแต่แต่แต่มันไม่ได้พูดถึงจริงๆตอนตัว
เออ
เออใช่
ร้ายอ่ะเออมันมันเหมือนอ่ะ
อ่ะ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 
แล้วทำไมสไปเดอร์แมนต้องเป็นตัวร้ายวะพี่
ไม่อันอันอันนี้มันเหมือนมันเหมือนเป็นเป็นอีกเป็นเป็นเป็นตัวร้ายอีกสายพันธุ์หนึ่งเออ
คล้ายๆอ่ะ
อื
ใช่ที่คล้ายๆใช่
เออเพราะมันมีพลังเหมือนสไปเดอร์แมนเลย
ม
อ่าอะไรอะไรอย่างนั้น
เออน่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
มีแต่ฮีโร่หญิงเนาะไม่
อ่า
รอบนี้มาฮีโร่หญิงอีกแล้ว
มีแต่ฮีโร่หญิงหมดเลย
อ่ะเอาเป็นว่าแฟนแบบมาเวลอ่ะลองให้คะแนน
ผมว่าผมให้สี่ก่อน
อ่า
อ่า ซึ่งตอนที่ให้สี่เพราะว่าเดี๋ยวอยากรู้ว่าอีกอีเราอีกหนึ่งคะแนนเราไปลงเพราะว่าจะดูว่าแบบเขาอะจะนำเสนอตัว
อือหือ
Madame Web อะให้ออกมาเป็นรูปแบบไหน
อือหือ
อย่างที่ผมบอกไปอ่าประมาณนี้
อือหืออือหือ อ่ะแต่ว่าเห็นต่างนิดนึงอ่ะผมให้สามแล้วกันเพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นตัวละครที่แบบเราไม่รู้จักเนาะเออแต่ว่าแบบมันเหมือนยังไม่ค่อยดึงดูดเรามากพออะไรประมาณเนี้ยเออก็ประมาณนี้ก่อนละกัน
อ่ะ อืม อืมอืม อืมอืม
ให้สี่เหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนกลับไปดูช่วงโทบี้จริง
อือหือ อื
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่าเนี้ยก็เลยเออให้สี่มันน่าสนใจอยู่นะเออ
ม อื
อ่า
สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักเขาอ่ะเออ
ม
อืมอืมอืม
เออ
อ่า
อ่าครับ
ก็ต้องไปรอดูกันนะเนาะเออ
เออต้องไปรอดู
ก็ต้องมารอดู
เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เรายังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาอือหือ
ใช่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเปิดขยายจักรวาลใหม่ของ Spider-Verse ด้วยนะครับผม
อืม
ก็
โอเค
อย่าลืมไปติดตามกันนะครับสำหรับ Madame Web ครับผม สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
โอเค
ลาโลภดูทุกเรื่อง